สวัสดีครับ ผมเอ็มนะฮะวันนี้ก็ออกนอกสถานที่กันนะครับ มาติดตั้ง turntable นะครับ Nottingham นะครับ รุ่นเป็นตัวท็อปเลยนะก็คือรุ่น Analog นะฮะเดี๋ยววันนี้เราตามมาดูการติดตั้งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาเลยฮะ ครับวันนี้นะครับก็เราก็อยู่ในบ้านเสี่ยศักดิ์นะฮะส่วนเครื่องเล่น turntable เครื่องเดิมนะครับของเสี่ยศักดิ์ก็คือนะครับ Nottingham เหมือนกันครับแต่เป็นรุ่น Horizon นะฮะแต่ทีนี้ตัวที่จะมาเปลี่ยนก็คือเป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่นชื่อรุ่นว่า Analog นะฮะ ส่วน pre phono เช่นกันนะฮะ pre phono ก็เป็น pre phono Sugden ตัวท็อปอยู่นะฮะแต่วันนี้ที่เอามา ให้เสี่ยศักดิ์นะครับก็จะเป็น เน็ตนะครับ pre phono นะครับ ครับส่วนที่คู่กันเลยนะครับก็คือ Bergman นะครับเป็นระบบลมนะครับเป็น arm linear ก็คือ Bergman รุ่น Magne นะครับก็คือตัวนี้ใช้สลับกันฟังนะครับกับ Analog ในอนาคตนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับใช้เวลา set up สองวันนะครับเพื่อให้ได้เสียงที่เป็นที่สุดนะครับของ Nottingham ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สี่ที่พี่ศักดิ์เขาใช้แล้วนะครับ Nottingham พี่ศักดิ์ใช้มาตั้งแต่รุ่น Horizon นะครับ S-Space Deck แล้วก็ Hyperspace แล้วก็มาซื้อ Bergman นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยล่าสุดก็คือ Analog เนี่ยครับสรุปนะครับในชุดนี้นะครับก็จะมี Nottingham รุ่น Analog นะครับแล้วก็หัวเข็มนะครับใช้หัวเข็มเป็นหัว เอ็ม ไอ นะครับ London Reference คือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะก็เป็น turntable ระบบลมนะครับเป็น arm linear นะครับก็เป็น Bergman เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้หัวของ Benz Micro นะครับแล้วก็มาเข้า pre phono เลยนะครับมาเข้า pre phono ของ Net Audio นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น pre ของ Net เหมือนกันรุ่น Symmetrical นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ Power Amp Monoblock นะครับของ Net Audio นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว Special Edition นะครับคือเป็น Fully Balance ทั้งหมดแล้วก็ตัวนี้ก็แน่นอนครับชื่อรุ่น Transmitter ครับส่วนระบบเส้นสายทั้งหลายนะครับก็คือใช้สายไฟของ Net Audio ทั้งหมดนะครับแล้วก็สายลำโพงเนี่ยจะใช้เป็นของ Tellurium Q นะครับเป็นรุ่น Silver Diamond นะครับส่วนลำโพงก็เป็น Dynau Contour หกสิบครับ หลักๆก็คือมาติดตั้ง turntable ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมีความพิเศษก็คือว่าตัวเนี้ยจะใช้ไม้ตัวเนี้ยครับ คือใช้ไม้แต่ละชนิดเพื่อมาสลาย resonance นะครับ ให้กับตัวแท่น platter นะครับ ซึ่งพอสลายแรงพวกนี้ได้ครับ สิ่งที่หัวเข็มอ่านไปเนี่ยทุกอย่างบรรยากาศทุกอย่างมันจะออกมาได้ครบมากนะครับ คนทั่วไปนะครับก็จะเรียกรุ่นนี้ง่ายๆนะครับก็คือรุ่นรุ่นท่อนไม้ร้อยปีนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ยใช้ไม้แท่นเนี่ยครับมีอายุต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีครับครับทุกอย่างที่ Nottingham ทำแล้วก็ทุกอย่างเป็นงาน handmade แล้วก็ผลิตขึ้นด้วยมือทั้งหมดนะครับในประเทศอังกฤษนะครับ ความพิเศษของมันอีกอย่างนึงก็คือตัวเนี้ยจะสามารถปรับรอบได้ละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้าทางทีมงานเรามาติดตั้งให้นะครับก็คือใช้งานอย่างเดียวนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ